สวัสดีจ้ามื้อนี้สิจอดจัดกับสีมาใส่ข้าวฮ้อนๆกินกับแกงเห็ดปวกนะคะเห็ดปวกปี เฮ้ยมาแม่นเห็ดปวกข้าวดอ เห็ดปวกน้ำแกงเห็ดปวกดอกดำๆพันหน้าค่ะ ไปหามา แนนซี่บ่ได้ไปหาเองดอกค่ะเพราะว่าบ่ได้อยู่ในบ้าน อยู่หน้าหน้ามันไปหาค่ะเห็ดปวก กินกับแกงเห็ดปวกแซ่บค่ะพี่น้อง แกงเห็ดปวกสดร้อนๆพี่น้องปะ แกงออกจอก กินข้าวเช้าพี่น้อง แกงเห็ดปวก ปลาค่ะไปกินพี่น้อง มาจ้าพี่น้องแกงเห็ดปวกแล้วใหม่ๆนะคะ ใส่ผักขะแยงพี่น้องเคยใส่บ่ กับติ๊บข้าว เห็ดปวกเขาน้ำแกงเอิ้นเห็ดปวก ข้าวดอค่ะ ติ๊บข้าวคือเก่า มาพร้อม ซีนหลอดกับ ปิ้ง ปิ้งสม ปิ้งสมเนื้อ มามาจ้าพี่น้อง สีบางน้ำก่อน หอมมะขะแยง มีเห็ดไข่ยำได้พี่น้อง อืม ว่าเขาก่อนหอนไส้แล้วหันพี่น้อง กับผักขะแยง เห็ดปวกปีบ่เห็ดปวกเขาดอ อืม นะฮะ อืม อืม หยาบ นี่ก่อน อืม
ตัวละหกหมื่น ขาย ขายตัวละสามหมื่น
อืมอืม เรื่องสม หรอ สุดยอด
เว้ากันนอน
รสหนัก ให้ผักกะแยงแน่
จ้า
ให้มาสมแน่
จ้า จ้า
อืมมากครับพี่น้อง
จ้า จ้า
เห็ดปวก
จ้า จ้าจ้าอุ้ย
เห็ดไข่
อือฮึ อือฮึ จ้าจ้า
อื ม ครับ
จ้าจ้า
กินแล้วก็
ไอ้ มันจะกิ่งมานี่ เออเออเออ
เห็ดปวก
เออ ดี
อืม ออกวันอาทิตย์ก่อน คณะเศร้าออกมาหมู่บ้านนี่ค่ะเฮ็ดปวก ออกขนาด หน้าไปได้มาเทละสองตาสามตา
เดี๋ยวก็ถูก
หลายอีหลี เสาตาแรงตา เฮ็ดปวกเขาร้อนออกหลายเนาะ
เลยค่ะถือขา
อืม อืม ดอกดำๆเลยเนาะอืม หวานจ่อยๆลงคอพี่น้อง สิหลอดเนื้อ ทำอะไรเนี่ยบ่ได้เนี่ยเตะเขาก็เรื่อยๆๆน้ำแกงเห็ดปวกลองลง อืม อืมน้ำปลากระของ
เรียบร้อย
เสียบหลาย อืมหาแล้วพี่น้อง อืม นี่เหรอกินแกงเห็ด งามเขา จังนั้นก็ว่าแค้น สดน้ำใจ เนี่ย การกินข้าวเนี่ย ว่ามันกินหน่อยกินหลายเลย กินเนี่ยมันแซ่บ มันแซ่บจังว่ากิน กินหน่อยก็แซ่บหน่อยกินหลายก็แซ่บหลายพี่น้อง คอยนี่กินหลายแซ่บหลาย อ้วนหลาย ก็บ่หยัง อ้วนก็ค่อยอ้วนค่อยก็แซ่บค่อยก็ค่อยกินแซ่บ อืม มาได้พี่น้องมาได้พี่น้อง กินได้ก่อนแห้งเสียบกว่านี้ อืมเริ่มจะเขียนสดน้ำแล้วก็เริ่มพี่น้อง สิหลอด ว่าสิตำแกงอ่ะ มันบ่เข้ากันกับแกงเห็ดปวก มันกับสิหลอดก็บ่เข้ากันดอกคนอยาก อืม แซ่บนะแซ่บนะ ลึกสิหลอดเดียว เอาให้ไข่ได้พี่น้อง ปนกันได้หลาย อืม อืมข้าวเหนียวไปกิน น้ำมันพี่น้องแค่ละ อืม หวานลงจ่อยๆพี่น้อง เห็ดไข่ เห็ดไข่มันปลาร้าแกงให้กัน อืม อืม ไปกินน้ำกันแล้วพี่น้องแค่นละแค่นละ บ๊ายบายบ๊ายบาย